ขอโทษนะคะ กรุณาแสดงบัตรด้วยค่ะ
หล่อนมีสิทธิ์อะไรมาสั่งฉัน ฉันเป็นใคร เธอเป็นใคร ตำแหน่งขนาดฉันเนี่ย สามารถไล่เธอออกได้ก็แล้วกัน
ขอโทษนะคะ ไม่ว่าใครก็ต้องแสดงบัตรทุกคนนั่นแหละค่ะ
หล่อนน่ะเป็นแค่ยาม คิดจะมาสั่งสอนฉันเหรอ
ฉันไม่ได้เป็นแค่ยามนะคะ ฉันยังเป็นครูพัสดุ ครูการเงิน ครูพยาบาล ครูที่ปรึกษา นักจิตวิทยาของโรงเรียน ควบคุมภายใน และนอกจากนี้ตำแหน่งที่สำคัญของฉันอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ฉันยังเป็นประธานด้วยค่ะ
<laughs> อย่างเธอนี่นะ เป็นประธาน ประธานกรรมการสถานศึกษาเหรอ
ฉันเป็นประธานผ้าป่าเพื่อการศึกษา ทอดให้กับเด็กที่ยากจน ด้อยโอกาส มาร่วมทำบุญ สร้างโอกาสให้กับเด็กๆกันนะคะ